สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Isekai Isekai นั่นเองนะครับเป็นเกมมือถือรวมอนิเมะดังหลายเรื่องเข้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็น SAO นะครับแชงกีล่าเกิดใหม่เป็นขุนนางอะไรประมาณนี้นะครับก็มีตัวละครดังๆแบบริมุรุเทมเพสอะไรประมาณนี้เลยนะครับพระเอกจากแชงกีล่าที่ใส่หน้ากากไก่อะไรประมาณนี้นะไก่หรือนกวะนั่นแหละประมาณนั้นนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นระบบการเล่นภายในเกมนี้นะมีพวกอ่าสามารถปรับมุมกล้องแบบนี้ได้นะครับคือจะเป็นแนว อาร์ พี จี นั่นเองผู้ชมครับที่ตัวละครจะทำการโจมตีอัตโนมัติอะไรแบบนี้เลยนั่นเองผู้ชมครับนี่ครับ นี่ครับของผมจะเลือกตัวละครอ่าริมุรุมาแล้วก็ตัวละครจากเชงกิร่าพระเอกนั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวละครแต่ละตัวนะครับมันจะมี skill พิเศษนะครับด้านซ้ายบนนะครับเดี๋ยวถ้าเกรดเต็มครับมันจะสามารถกดใช้ skill ได้นะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะกดใช้ skill ได้แต่ณตอนนี้เกรดมันยังไม่เต็มนะครับไม่ต้องทำการฟาร์มมอนก่อนแล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนอ่า skill ของด่านที่เราเล่นนะครับที่เป็นด่านผู้กล้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะจะเป็นการเพิ่มทักษะอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถกดเร่งความเร็วได้ที่คูณสองนะครับมันจะเร็วมากๆเร็วจนมองไม่ทันเลยนะครับ นี่ skill ก็ยังไม่ได้โชว์นะเพราะว่าตัวนี้มันจบค่อนข้างเร็วนะครับ เออ Victory แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาด่านที่โชว์ skill ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
ต่อมานะครับทีนี้เราจะน่าจะได้ใช้ตัว skill แบบจัดเต็มแล้วนะครับเพราะว่าเจอระดับบอสแล้วนั่นเองผู้ชมครับ นี่ครับ อ่ะเราสามารถลากตัวละครหลบได้นะ มันลากหลบได้อะไรแบบนี้ได้นะครับนะ โอ้โดนกันแบบจัดเต็มเลยท่านผู้ชมครับจะรอดไหมเนี่ยถอยออกมาก่อนลูกพี่ เนี่ยลากหลบออกไปเนี่ยต้องลากหลบนะไม่งั้นไม่ไหวนะครับฮิวก่อน ไม่ลากหลบไม่ไหวนะครับ เนี่ยพยายามลากตัวละครอ่าหลบมานะครับนะ เนี่ยหลบออกมาถ้าไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถไอ้นี่ได้เนี่ยโดนแล้วเห็นปะ เออไม่ไหวก็คือถอยออกมา ทำการฮิลครับ จริงๆต้องไปทำการอัปเกรดตัวละครอะไรแบบนี้นะแต่อันนี้ผมฝืนลงเฉยๆนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพนะมันจะเก็บเกียร์สโค skill กันอยู่นะครับ มา นี่ครับ skill มาแล้วนะครับอย่างเช่น skill ของริมูรุก็จะเป็นแบบนี้นะครับโคตรเท่ เมื่อเก็บเกียร์เสร็จนะครับนี่มาครับ นี่ครับ นี่ กลืนกินนะครับก็ได้ประมาณนี้นะ น่าจะกลืนกินไม่ไหว <laughs> <laughs> ตัวอื่นใช้ skill ยังไม่ได้นะ มีสองตัวหลักๆนะครับที่ใช้ได้นะ แต่อีกตัวไปแล้วอ่ะที่มาจากแชงกรีล่าฟอนเทียเออ อีกตัวนั้นนะ skill โคตรเท่เลย นี่ครับ skill ของตัวที่มาจากแชงกรีล่าฟอนเทียนะครับ นี่ เอ้ย มา มา นี่ครับ skill อย่างเท่เลยนี่ ผมโคตรชอบ skill เขาเลย นี่ไปครับ ตูมเข้าไปครับผมโอ้โหแม่งอย่างเท่อะฮิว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  น่าจะชนะแบบสบายๆมั้ง หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับจริงๆเอาตัวละครถอยออกไปก่อน ตอนที่เขาใช้อ่า skill ultimate อะไรแบบนี้นะมันก็รอดเนาะแต่เราไม่ได้หลบไง จริงๆควรเล่นแบบไม่คูณนะครับไม่คูณ speed อะไรประมาณนี้มันจะได้หลบง่าย ไม่งั้นมันไม่ไหวนะครับนะก็ชนะกันไปแบบนี้เลยให้ชม gameplay ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูระบบที่น่าสนใจในเกมกันครับ
よし、クエストこれでも。
ครับผมอันนี้จะเป็นหน้าเมนูหลักของตัวเกมนั่นเองนะผู้ชมครับอันที่เราเข้าไปเล่นจะเป็นอันด้านขวาล่างตัวนี้นะด้านขวาล่างที่มีแสงกระพริบกระพริบตัวนี้นะครับก็จะเป็นโหมดเหมือนคล้ายๆมาจากอนิเมะอะไรประมาณนี้ส่วนเนื้อเรื่องหลักจริงๆจะเป็นตรงนี้นะครับตรงกลางตัวนี้เนาะเป็น story นะครับเข้าไปเล่นได้ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นการสุ่มกาชา นะครับก็คือจะเป็นตู้กาชา
異世界行ったら本気出す。
รวมตัวละครหลายๆเรื่องนะครับอันนี้ gem ที่เขาแจกมานะครับ แปดพัน นะเดี๋ยวลองสุ่มนะครับ ดูครับ จะได้อะไร ดูดิอันนี้สุ่มนะครับคือตอนแรกอ่ะมันจะให้เลือกตัวละครหลักเลยนะครับที่ผมเลือกผมเลือกริมารุมาแล้วก็อีกเรื่องนึงจากอ่าแชงกิล่าฟอนเทียนะครับจริงๆเลือกพวกอ่าคิโตจาก เอส เอ โอ ก็สามารถทำได้นะครับ จะได้ตัวละครไหมเนี่ย
ド派手にかましてやろ。
ระดับ N ใครวะ
あたし。
อันนี้ผู้ใดเนาะ มีตัวดีๆไหมเฮ้ยมันจะมาเขาไหมเนี่ย
ド派手にかまし。
skip เลยแล้วกัน ไม่ได้จริงๆด้วยนะผู้ชมครับเดี๋ยวลองสุ่มอีกรอบหนึ่งนะ
よっしゃ
อ่ะได้ตัวซ้ำมานะครับ ทำการสุ่มอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมก็กด skip เลยเพื่อความรวดเร็วในการสุ่มนะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะไม่ได้ตัวละครดีมั้ง เนี่ยได้ N หมดเลย อ่ะประมาณนี้นะครับนี่จะเป็นอ่าตู้กาชาที่เราสามารถอ่าเข้ามา สุ่มดวงกันได้นะครับใครดวงดีก็ได้กันไปนะ
異世界行ったら本気出す。
เหมือนจะมีตู้เดียวนะครับ
異世界行ったら本気出す。
อ่ะเรากดกลับนะครับเรากดกลับมา อ่ามาหน้าเมนูเหมือนเดิมนะครับผมไม่ค่อยชอบไอ้ที่หน้าเมนูมันโหลดนานแบบนี้จริงๆมันจะมีพวก season อะไรแบบนี้เปิดด้วยนะครับเดี๋ยวรอไปเนาะ เนี่ยมันจะมีวันที่อยู่นะครับว่าอันนี้ไม่เรื่องไหนมาอะไรยังไงนะครับหน้าเมนูเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงตรงนี้จะเป็น shop นะครับก็คือจะเป็นอ่าเกี่ยวกับพวกตัวละครในเกมที่เป็นอวตารหรือเปล่าไม่รู้นะเออแล้วก็ส่วนปาร์ตี้ทีมเราจัดด้านขวาล่างไอ้ด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับ กลางกลางจออ่ะเออ ซ้ายนี่นะครับซ้ายจากตรงนี้ <laughs> จริงๆมันอยู่ขวานะครับกลางจอทางขวานะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นตัวละครเรานะครับก็สามารถทำการอ่าทำการอัปเกรดตัวละครอัพเลเวลขึ้นไปแบบนี้ให้มันเก่งขึ้นนะครับมันจะบอกนะว่ามันจะเพิ่มอะไรบ้างในแต่ละเลเวลนะครับ เนี่ยคือผมอ่านไม่ออกนะครับ แต่ว่าลองเล่นมานิดหน่อยก็เลยพอเข้าใจระบบนิดนึงนะครับ ตัวละครแต่ตัวของเราระดับ R นะ คือมันจะมีตัวละครระดับ R ให้เลือกนะครับ หลายเรื่องเลยนะที่เป็นอนิเมะดังนะครับ ผมก็เลือกมาประมาณนี้นะ เนี่ยตัวระดับ R มันจะสามารถใช้ตัวทักษะ skill พิเศษได้
強化を開始しました。
นี่ อ่ะ อัพกันไป เนี่ยถ้าเอาแบบนี้ไปโซ่แบบสบายเลยนะครับ เนี่ยเลเวลยี่สิบห้าแล้ว
強化マックスを確認しました。
เราไปโซ่แบบบอสแบบสบายๆเลยนะครับ จริงๆต้องอัพตัวละครไปก่อนนะ แต่ผมไม่ได้อัพไง เออ ไม่ได้อัพก็เลยแบบสู้ยากหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นทักษะ skill นะครับ จากแต่เรื่องนะครับว่าได้อะไร อันนี้เป็น skill heal นะครับ ที่เราใส่ไว้ในหนึ่งสล็อตนะครับ มันมีอันเดียวไง มันก็ใส่เพิ่มไม่ได้นะครับ อันไหนถ้ามีนะครับ ก็ใส่เพิ่มไป เนี่ยใส่เพิ่มไป อะไรแบบนี้นะครับนะ มันก็จะมีบอกอยู่ ก็ลองแปลดูนะครับ มันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ใช้ตัว Translate ช่วยได้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมออกก่อน เออ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ รูปแบบการเล่นในเกมเนาะ ก็ไปลุยด้านขวาล่างก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าเข้ามาเล่นตัว story เนื้อเรื่องตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเข้ามาเล่นได้เหมือนกันนะ มันจะเป็น story เอาเป็น อี พี ไปอะครับ เนี่ย เราเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่เราสามารถอ่าเข้าไปลุยได้นะครับ ก็เลือกตัวละครลงไปเลยนะครับ แล้วก็มันจะให้เราเข้าไปลุยตัวเนื้อเรื่องแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ผมเล่นอีกอันนึงอยู่เมื่อกี้นะที่เป็นเหมือนจากอนิเมะเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เราเข้าไปฟาร์มมันจะได้ทรัพยากรมาค่อนข้างเยอะเหมือนคล้ายๆ dungeon เหมือนกันนะ เนี่ยส่วนอันนี้ก็จะเป็น story แบบนี้ จริงๆอะมันคล้ายๆกัน อันนั้น อันนั้นขวาล่างก็เป็นแบบนี้นะครับ คือมันจะมีช่วงที่หนี อ่า ได้ของนะครับ เนี่ยหนีแบบเนี้ยมันจะมีเนื้อเรื่อง แล้วก็มันจะมีอย่างเช่นตัวเนี้ยมันจะให้เราเลือกบล็อกนะครับ ว่าจะบล็อกใครไว้ เนี่ยเขาบล็อกให้หมดเลย ก็เวลาที่โดนโจมตีมันจะไม่เป็นอะไร
ようやく一安心だね。
อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีด่านที่ต้องสู้นะครับ มันจะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับว่าสู้เอาตัวละครไหนเป็น main หลักหรืออะไรประมาณนี้นะ เออ เอาเป็นว่าใครที่สนใจก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เนี่ยจะเป็นฉากที่ต้องสู้นะครับ จะขึ้นสีแดงมาแบบนี้